อาคาสะอสูรข้างขึ้นที่ไม่ทำร้ายหรือกินผู้หญิงใดๆทั้งสิ้น และเขานั้นมีชีวิตที่โหดร้ายมากๆ ก่อนที่มาเป็นอสูรนะครับเรียกได้ว่าทุกคนนั้นอาจจะต้องเสียน้ำตาก็ได้นะ กับเรื่องราวชีวิตของเขา ในโลกของดาบพิฆาตอสูรมีอสูรจันทราข้างขึ้นไม่กี่ตนเท่านั้นที่แข็งแกร่งจนแม้แต่นักล่าอสูรระดับสูงก็ต้องเกรงกลัวและหนึ่งในนั้นคือชายที่ทุกหมัดคือความตาย เขาคืออาคาสะแต่รู้หรือไม่ว่ากว่าจะกลายเป็นอสูรที่เลือดเย็นได้ขนาดนี้ เขาเคยเป็นมนุษย์ผู้มีหัวใจที่อบอุ่น และนั่นทำให้เรื่องราวของเขากลายเป็นหนึ่งในโศกนาฏกรรมที่เจ็บปวดที่สุดของดาบพิฆาตอสูรก็แน่นอนแหละครับว่าสำหรับมูฟวี่ดาบพิฆาตอสูรที่กำลังเข้าฉายอยู่ในตอนนี้นะครับก็จะมีเรื่องราวนะครับของตัวละครสำคัญของในเรื่องเยอะแยะมากมาย แต่จะมีเรื่องราวนะครับของตัวละครที่สำคัญหนึ่งตัวนะครับก็คืออาคาสะนั่นเอง อสูรข้างขึ้นที่สามนะครับวันนี้ผมเลยอยากให้ทุกคนนั้นไปรู้จักกับเขากันนะครับแน่นอนว่าเนื้อหาตรงนี้อาจจะมีบางส่วนที่ spoil นะครับเกี่ยวกับปูมหลังนะครับของอาคาสะถ้าใครกลัวนะครับแบบว่าไม่เคยอ่านมังงะมาก่อนหรือว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยไม่ได้ไปดูมูฟวี่นั้นไม่คิดว่าอ่ะปิดไว้ก่อนก็สามารถปิดคลิปนี้ได้เลยนะครับโอเคเพื่อไม่เสียเวลาถ้าอย่างนั้นเราไปดูกันดีกว่าเรื่องราวชีวิตของอาคาสะรู้หรือไม่นะครับว่าสิ่งหนึ่งที่อาคาสะนั้นแตกต่างจากอสูรข้างขึ้นทั้งหมดของมุซันคือเขานั้นเป็นอสูรที่ถึงแม้นะครับจะเข่นฆ่าศัตรูมามากกว่าร้อยคนแต่ในจำนวนร้อยกว่าคนนั้นไม่เคยมีผู้หญิงสักคนเลยที่อาคาสะนั้นเข่นฆ่าหรือแม้กระทั่งทำร้ายเพราะว่ามันเป็นจิตสำนึกสุดท้ายของเขาก่อนที่เขานั้นจะมาเป็นอสูรโดยย้อนกลับไปในตอนที่อาคาสะนั้นยังเป็นมนุษย์อยู่เขานั้นมีชื่อว่าฮาคุจิโดยอาคาสะที่เป็นมนุษย์นั้นเขาเติบโตมาในฐานะมนุษย์ชาวบ้านปกติทั่วไปและเขาเติบโตมากับพ่อเพียงแค่สองคนเท่านั้นแต่ก็นั่นแหละครับชีวิตของเด็กน้อยฮาคุจินั้นมันไม่ได้ง่ายดายมาเลยตั้งแต่เด็กเพราะว่าพ่อของเขานั้นกลับป่วยกลายเป็นโรคร้ายยิ่งทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นยากลำบากไปมากกว่าเดิมเพราะว่าอยู่ในฐานะชาวบ้านปกติทั่วไปที่ค่อนข้างนะครับจะอดมื้อกินมื้อยากจนมาตั้งแต่แรกเริ่มอยู่แล้วเลยทำให้ชีวิตของพวกเขานั้นยิ่งยากลำบากลงไปอีกและชีวิตนะครับที่มันเลือกไม่ได้แล้วของเจ้าหนูฮาคุจิที่จะต้องเป็นเสาหลักของบ้านแทนที่พ่อของตนเองเขานั้นจึงตัดสินใจที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้ตนและพ่อนั้นรอดให้ได้โดยเขานั้นเลือกที่มาเป็นหัวขโมยเพื่อนำเงินทองข้าวของอาหารแห้งมาหล่อเลี้ยงในตัวของพ่อของเขาแต่ในท้ายที่สุดแล้วเจ้าหนูฮาคุจินั้นก็ถูกจับและถูกทางการนั้นสักแถบเพื่อเป็นเครื่องหมายว่าผู้ร้ายคนนี้นั้นเป็นหัวขโมยในคดีลักทรัพย์แต่สิ่งนั้นก็ไม่ทำให้เจ้าหนูฮาคุจินั้นสำนึกผิดแต่ใดทั้งสิ้นถึงแม้จะถูกทางการเฆี่ยนตีเป็นร้อยครั้งเพื่อเป็นการทำโทษเพราะเขารู้เพียงแค่ว่าเขาต้องการให้พ่อของเขานั้นอยู่อย่างสบายเท่านั้นก็เพียงพอแล้วแต่อยู่มาวันหนึ่งโลกทั้งใบของเจ้าหนูฮาคุจินั้นแทบล่มสลายลงไปเมื่อพ่อของเขานั้นตัดสินใจที่จะจบชีวิตของตนเองลงไป เพราะไม่อยากเป็นภาระให้กับลูกชายของตนเองและต้องการลูกชายของตนเองนั้นไปใช้ชีวิตของตนเองซะแต่ปรากฏว่าฮาคุจินั้นกลับไม่ได้คิดในสิ่งสิ่งนั้นเขาใช้ชีวิตอย่างเร่ร่อนด้วยจิตใจที่แตกสลายและได้กลายเป็นอันธพาลต่อยตีกับผู้คนไปเรื่อยโดยที่ชีวิตนั้นไม่สนใจใดๆทั้งสิ้นแล้วโดยเขาทะเลาะวิวาทใช้กำลังของตนเองในการแย่งชิงสิ่งของเพื่อมีชีวิตรอดไปวันๆพร้อมกับคำถามในใจที่ยังค้างคาอยู่ว่าทำไมพ่อต้องรู้สึกผิดทำไมพ่อต้องขอโทษในเมื่อเขานั้นสามารถดูแลพ่อของเขาได้จากเด็กหนุ่มผู้แสนธรรมดาสู่ความโกรธแค้นความเกลียดชังที่กำลังกลืนกินและครอบงำจิตใจของเขาเข้าไปทุกทีจนกระทั่งวันหนึ่งฮาคุจินั้นได้ไปเจอกับเคโซครูผู้สอนศิลปะการป้องกันตัวซึ่งทางด้านฮาคุจินั้นพ่ายแพ้ต่อเคโซเคโซนั้นเป็นคนที่สามารถควบคุมในตัวของฮาคุจิได้อีกทั้งด้วยความเป็นคนดีของเคโซนะครับเห็นว่าฮาคุจินั้นเนี่ยเป็นคนเถื่อนเป็นคนที่ไม่ดีแต่เขาไม่กลับคิดในสิ่งสิ่งนั้นกลับรับฮาคุจิเข้ามานะครับอยู่ในสำนักของตนเองซึ่งหลักๆแล้วเคโซเนี่ยเพิ่งสูญเสียภรรยาตนเองไปเพราะว่าทำใจไม่ได้ที่ลูกสาวของเธอนั้นป่วยหนักจึงทำให้เคโซก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นก็ลองให้โอกาสฮาคุจิดูโดยหลังจากนั้นไม่นานฮาคุจินั้นนะครับได้ดูแลโคคิยูผู้เป็นลูกสาวของเคโซจึงทำให้จิตใจของฮาคุจิที่เคยแข็งกร้านก่อนหน้านี้เริ่มจะอ่อนลงและไม่จิตใจเหมือนกับคนปกติทั่วไปเพราะว่าการที่เขานั้นได้ดูแลโคคิยูเหมือนเป็นการที่เขานั้นได้แก้ตัวที่เขานั้นไม่สามารถดูแลพ่อของเขาได้แต่แล้วนะครับมันก็เกิดเรื่องเกิดราวนะครับเพราะว่าสำนักนะครับของเคโซนั้นเนี่ยดันเป็นที่หมายตานะครับของเหล่าสำนักต่างๆจึงเกิดการกระแนะกระแหนการพูดจาให้ร้ายต่อกันเสมอนะครับแต่เมื่อก่อนนั้นเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้มีเรื่องมีราวมากมายอะไรนะครับเพราะเหล่าเจ้าสำนักคนก่อนๆนั้นเนี่ยก็ต่างยอมรับนะครับในฝีมือความสามารถของเคโซแต่ปรากฏว่าลูกชายนะครับที่มารับตำแหน่งแทนพ่อนั้นเนี่ยก็ feel แบบว่าเอออยากจะลองของไอ้เจ้าสำนักนี้เนี่ยมันจะเจ๋งจริงหรือเปล่าจึงตั้งใจนะครับจะเอาที่ดินของสำนักเคโซไปให้ได้นะครับแล้วก็กับความอิจฉาด้วยนะครับที่ทางด้านของฮาคุจินั้นกำลังจะได้แต่งงานกับโคคิยูและบวกกับลูกศิษย์นะครับที่สำนักดาบนั้นเนี่ยก็ยุยงนะครับว่าถ้าอยากจะจัดการเนี่ยก็วางยาที่บ่อน้ำเลยจึงทำให้นะครับลูกสาวอย่างโคคิยูและผู้เป็นพ่ออย่างโคเซนั้นต้องเสียชีวิตลงไปด้วยยาพิษจึงทำให้ฮาคุจินะครับที่กลับตัวกลับใจเป็นคนดีได้แล้วเมื่อต้องสูญเสียนะครับอาจารย์ผู้เป็นที่รักกับหญิงคนรักของตนเองไปจึงทำให้จิตใจของเขานั้นแตกซ่านลงไปและเขานั้นบ้าคลั่งคลุ้มคลั่งสุดๆเลยโดยฮาคุจินั้นได้ออกไปจัดการนะครับเหล่าผู้คนที่มีส่วนร่วมในการวางยาในการสังหารอาจารย์และคนรักของเขาเพื่อนำเลือดมาล้างตีนเพื่อทำการแก้แค้นและหลังจากนั้นเพียงเวลาไม่นานเขานั้นได้สังหารผู้คนอย่างไร้ความปราณีจนหมดสิ้นและเขาได้ออกไปอาละวาดต่อข้างนอกแต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ไปเจอกับมุซันนะครับและมุซันนั้นได้ชวนฮาคุจิเนี่ยให้มาเป็นอสูรกับเขาโดยฮาคุจิในตอนนั้นนะครับที่ไม่ได้สนใดๆทั้งสิ้นแล้วจึงยอมรับที่จะเป็นอสูรกับมุซันหลังจากนั้นฮาคุจินะครับที่เป็นอสูรแล้วได้เปลี่ยนชื่อเป็นอาคาสะนะครับแล้วก็เลื่อนลำดับตนเองขึ้นมาจนเป็นอสูรข้างขึ้นที่สามและเขานั้นนะครับก็กลายเป็นเซลล์นักขายนับตั้งแต่วันนั้นนะครับที่พยายามชักจูงให้ผู้คนที่แข็งแกร่งนั้น มาเข้าร่วมในการมาเป็นอสูรกับเขาและเขานั้นนะครับที่ถึงแม้จะถูกลบเลือนความทรงจำต่างๆไปหมดแล้วแต่จิตใต้สำนึกของเขานั้นยังมีอยู่จึงทำให้เขานั้นไม่ทำร้ายผู้หญิงหรือสังหารผู้หญิงเป็นอันขาดนับได้ว่านะครับชีวิตของเขานั้นช่างแสนทุกข์ระทมเหลือเกินคนที่เคยอยู่จุดต่ำสุดและกำลังจะดีขึ้นมาจนจะอยู่จุดสูงสุดแล้วแต่ชีวิตนั้นก็ถูกพลัดพรากไปด้วยความต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งสำหรับอาคาสะแล้วก็เพิ่มเติมเกร็ดความรู้ให้นิดนึงละกันนะครับว่าการที่อาคาสะนั้นไม่ทำร้ายผู้หญิงไม่กินผู้หญิงนะครับจึงทำให้นะครับเขาเนี่ยต้องไปขออนุญาตพิเศษเลยนะครับกับมุซันนะครับว่าขอได้ไหมนะครับไม่ทำร้ายผู้หญิงนะครับไม่กินผู้หญิงนะครับซึ่งมุซันในตอนแรกเนี่ยก็เคืองมากๆแต่ด้วยความเก่งละกันนะครับของอาคาสะก็เลยหยวนๆให้นะครับแต่ก็มีความเคืองอยู่และบ่อยครั้งนะครับที่โดมะนั้นก็มักจะจิกกัดเรื่องนี้นะครับฟีลแบบว่าอาคาสะนั้นเนี่ยได้สิทธิพิเศษเกินกว่าคนอื่นนะครับซึ่งทางด้านของมุซันนั้นก็แอบเคืองไม่ใช่น้อยนะครับที่เรื่องเนี่ยถูกเป็นสิ่งนะครับที่กระแนะกระแหนจนถึงทุกวันนี้นะครับก็ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวนะครับอดีตนะครับของอาคาสะนะครับก่อนที่เขานั้นจะมาเป็นอสูรข้างขึ้นนะครับซึ่งแน่นอนถ้าใครไปดูมูฟวี่นั้นก็คงจะรู้เรื่องราวของเขาแล้วนะครับเป็นอะไรที่มันแสนเศร้าจริงๆก็ลองคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวไปแล้วขอขอบพระคุณครับ